ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ใครทำกุญแจห้องหายไม่น่าจะเป็นกุญแจรถนะครับ ให้มารับที่ กับผมได้นะครับ ของเจ้าภาพเอง <laughs>
ในลำดับต่อไปนะครับก็ จะเป็นการนำ ร่างนะครับ อันไร้วิญญาณนะครับของผู้วายชน นะครับก็คือ คุณแม่ สมจิตวิเชียรดีนะครับ ซึ่งเป็นที่รักของครอบครัว นะครับของบุตรหลานแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านที่มาร่วมไว้อาลัยนะครับแล้วก็วันนี้ นะครับก็มาร่วมพิธีฌาปน กิจนะครับเพื่อร่วมส่งวิญญาณ ของคุณแม่สมจิต นะครับวิเชียรดี ได้สู่ไป ยังสัมปรายภพนะครับในภพภูมิที่ ที่สูงขึ้น นะครับ เป็นตามวัฏสงสารนะครับเป็น ธรรมดาของชีวิตนะครับ เมื่อมีเกิดก็ต้องแก่ เมื่อแก่ก็ต้องเจ็บนะครับเกิดแก่เจ็บตาย เป็นวัฏสงสารนะครับ วันนี้คงแต่เหลือแต่ความดี นะครับของคุณแม่ สมจิตวิเชียรดีนะครับที่ ถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นที่รักเป็นบุคคลที่ สำคัญ นะครับของชาวบ้านปรางมาค่าแล้วก็บุตรหลานแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ภาพเดิมๆที่เราเคยได้เห็นก็คงจะไม่มีแล้ว วันนี้คงเหลือแต่คุณความดี ที่ท่านได้สร้างสม ไม่ว่าจะให้กำเนิดบุตรหลานนะครับเลี้ยงดูบุตรหลาน มาช่วยสังคมในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ บำรุง วัดนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ ท่านเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับที่ ร่วมดูแลขับเคลื่อน หลายๆอย่างนะครับในเขตของตำบลวังทองโดยเฉพาะ ให้กับชาวบ้านปรางมาค่า ภาพเดิมๆที่เราเห็นนะครับก็คงจะไม่เกิดแล้ว คงจะเก็บไว้แต่ความทรงจำที่ดี เห็นรอยยิ้มนะครับ ผมมาอยู่นี่นะครับตั้งแต่ปีสี่เก้า นะครับมาเป็นครอบครัวของชาวบ้านปางมะค่า ผมก็จะเห็นภาพติดตาตลอดนะครับในคุณความดี ในความเมตตาในความน่ารักนะครับในความเป็น ผู้ใหญ่นะครับที่ สิ่งแรกที่ท่านมีก็คือจิตใจอันดีงาม นะครับแล้วก็ ให้การ ช่วยเหลือ นะครับบำรุง นะครับพระพุทธศาสนานะครับก็มาดูแลในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของการหยอดทรายอาเบตอะไรต่างๆนะครับตามบทบาทหน้าที่ ของอสม นะครับโดยเฉพาะในช่วงโควิด นะครับเป็นภาระหนักทางสาธารณสุข นะครับ ท่านก็ยังที่จะ ทำหน้าที่ วันนี้เราจะเห็นภาพบุตรหลานตัวน้อยๆนะครับที่ได้อุปสมบทหน้าไฟ ก็คือลูกหลานของของคุณแม่สมจิตนะครับที่ ได้แสดงถึงความรักความผูกพันที่มีให้กับ คุณแม่นะครับ เราจะเห็นภาพนี้ นะครับภาพนี้ไม่มีใครอยากให้เกิด นะครับ แต่เมื่อมันเป็นธรรมชาตินะครับเราจะต้องอยู่กับมันให้ได้ รับ นะครับ ถือว่าถือว่าคุณแม่นะครับได้พักผ่อนแล้วนะครับท่านก็จะได้พักผ่อน เหลือแต่พวกเราที่ยังมีลมหายใจอยู่ ก็อยากให้เราได้นำสิ่งที่ท่านได้ทำเป็นต้นแบบ นะครับมาช่วยกันสรรสร้าง นะครับพัฒนาหมู่บ้านของพวกเราต่อไปนะครับ ก็ขอให้เป็นน้ำตาแห่งความรัก ให้เป็นน้ำตาแห่งความผูกพัน นะครับ วันนี้ท่านแขกผู้มีเกียรติวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับโดยเฉพาะ วันนี้ขบวนแห่นะครับก็เป็นลูกๆนะครับจากโรงเรียนบ้านปรางมาค่า ทีมงานเสิร์ฟน้ำก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทีมงานลูกๆจากปรางมาค่า นำโดยท่านผู้อำนวยการวรรณพงษ์บุญเพลิง แล้วก็คณะครูทุกท่านครับมาร่วม ไว้อาลัยนะครับให้กับคุณแม่ สมจิตวิเชียรดีนะครับในวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับในทางตัวแทนของเจ้าภาพก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับแล้ววันนี้ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่อันเป็นที่รัก นะครับของบุตรหลานต่างๆนะครับก็ มาร่วมไว้อาลัยกันอย่าง ล้นหลาม วันนี้ก็จะทำให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่มีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตนะครับแล้วก็สร้างแต่คุณงามความดีไว้นะครับเพื่อที่จะเมื่อถึงวาระสุดท้ายของแต่ละคน นะครับเราจะได้ไปเสวยสุขนะครับในชั้นสวรรค์ชั้นต่างๆ นะครับตามความเชื่อ ของพวกเราว่า นรกสวรรค์นะครับดังนั้น ก็อยู่ที่ความเชื่อของพวกเราแต่ละท่านนะครับไม่สามารถที่จะ ไปบอกว่าต้องมีหรือไม่มีนะครับคำตอบนี้ไม่มีใครบอกได้ สุดท้ายที่เราจะตอบได้ก็เมื่อที่เรา ได้วายชนไปแล้วคำตอบนี้นะครับก็จะตอบได้ด้วยตัวเราเองนะครับดังนั้นยามเรามีชีวิตอยู่ก็ ทำคุณงามความดีครับ ง่ายๆนะครับ แค่คิดดีทำดีพูดดีอย่างนี้สังคมก็จะมีความสุขคนรอบข้างก็จะมีความสุขนะครับวันนี้ประธานในพิธี ฝ่ายฆราวาสนะครับก็ได้รับเกียรติสูงยิ่ง นะครับจากท่านนายอำเภอภักดีชุมพลนะครับอีกสักครู่ท่านคงจะเดินทางมา แล้วก็แขกผู้มีเกียรติจากฝ่ายท้องถิ่นฝ่ายท้องที่ ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วย นะครับท่านอบต ทุกภาคส่วนวันนี้ที่มีความรัก ครับแล้วก็ความผูกพัน กับคุณแม่สมจิตวิเชียรดีแล้วก็กับครอบครัว ก็มาร่วมไว้อาลัยนะครับแล้วก็ร่วม ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ สมจิตวิเชียรดี นะครับในวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับของคุณแม่ นะครับ ขอบคุณทีมชรบ นะครับที่มาดูแล นะครับตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์เมื่อได้รับข่าวนะครับก็มีบุตรหลานลูกหลานทุกท่าน มาเตรียมสถานที่นะครับดูแลนะครับมาช่วยกันคนละนิดคนละน้อยนะครับเตรียมงาน ก็มีพิธีรด รดน้ำนะครับให้กับผู้วายชนแล้วก็ขอเข้ามา แล้วก็มีการตั้งศพ บำเพ็ญกุศลนะครับสวดพระอภิธรรมศพ เมื่อวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันนี้ ก็จะได้นำร่างของคุณแม่สมจิตวิเชียรดี นะครับมาฌาปนกิจนะครับ มาแล้ว ก็คงเหลือแต่คุณความดีความน่ารักความประทับใจนะครับของคุณแม่ให้พวกเราได้จดจำ ให้พวกเราได้นำไปใช้ ในชีวิตนะครับในสิ่งที่ท่านเป็นต้นแบบ ของบุตรของหลานต่อไปนะครับ วันนี้ในนามของตัวแทนของเจ้าภาพ ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ที่ได้เสียสละเวลา นะครับมาร่วม ไว้อาลัยนะครับแล้วก็ร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณแม่สมจิต วิเชียรดีในวันนี้นะครับ ทางเจ้าภาพก็คงไม่มีสิ่งใดที่จะขอบ ขอบคุณมีแต่ความรักนะครับแล้วก็